สวัสดีฮะ <coughs> พบกับรายการ GM Gamer Channel กันอีกแล้วนะคะ ก็มาต่อกันเลยนะคะใน part 2กันแล้ว เนื้อฮะ โอเคกับMinecraft PE Pocket Edition ตอนนี้ก็เล่นอยู่ในเวอร์ชัน 0.10.0.10.1 นะฮะ ของผมนี่มันยังไม่อัปเดตเป็น ของผมมันยังไม่อัปเดตเป็นอะไรอะ 0.10.4 นะฮะ มันต้องรอให้ผมไปโหลดเอา นะครับ ก็สำหรับอุ้ยสำหรับหินนะฮะ ก็ได้มาเป็นจำนวนน้อยนะฮะ น้อยกันเลยทีเดียว แต่ถ้ารวมๆแล้วก็ประมาณ500ก็ถึงนะคะ500หินนะฮะ ก็ลงมาดูตรงส่วนของฟาร์มเพชร เฮ้ย หายไปไหนเยอะแยะ หายไปไหนเยอะแยะทำไมมันเหลือ2อันฮะ เอ๊ะ นี่ผมไม่ได้เปิดโหมดซอมบี้ นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูตรง ข้างล่างที่เราเจอกันนะฮะ เดี๋ยวมีของอะไรน่าทิ้งมาเนี่ย ไม่มีนะครับ ก็ลงไปเลย โอ้ทางนี้ก็สร้างได้แบบ อลังการมากอะ ตึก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 ถ้าเป็นคนจริงนี่หัวโนไปแล้วนะฮะ โอ้โห ก็สำหรับข้างล่างนี่ก็ขุดให้มันดูเรียบร้อยหน่อยนะฮะ ตรงนี้ถามว่าห้องอะไรไม่ใช่ห้องอะไรแค่เอา cobble มาติดไว้นะฮะ ให้มันดูเหมือนว่าเป็นห้อง spawn monster นะครับ แล้วก็มาตรงส่วนของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็ นะข้างล่างอะ ที่ผมเรียกมันว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์คือข้างล่างนะคะผมลงไปแล้วก็ขุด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 กับเพื่อนอะ เจอเพชรนี่นะคะตรงหัว2อันนะคะ เจอเพชรตรงนี้ก็เลยเรียกมันซะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันเลยทีเดียวนะคะจังหวะนี้ โอเคแต่ว่า เราจะสามารถต้านน้ำได้ช้ามากในเวอร์ชัน 0.10.0 ถึง 0.10.4 นะฮะ สามารถต้านแรงน้ำได้น้อยมากเพราะน้ำอ่ะมันจะแรงมาก แล้วผมก็แหลกติดมุมห้องนะครับ ก็ part นี้เดี๋ยวเราก็จะมา ขุดหินกันต่อนะฮะ ให้ห้องมันดูใหญ่ขึ้นนั่นเอง นะฮะแล้วก็เราจะได้ถือเป็นการเก็บ กวาด ให้ไปทำ part ไฮเทคได้โอ้ redstone นะฮะ ก็ขุดกัน เลยชึบชึบธนูไม่ใช้ เอ้ย ขวานไม่ใช้หรอกข้างล่าง นะครับ ถามว่าทำไมผมมาใช้จุดๆแล้วใช้ไอ้ไม่ใช่จุดๆอะไอ้เนี่ยตัวบวกอะ มันรู้สึกแปลกๆมันรู้สึกหนุกดีอะนะฮะก็ลองเอาไปใช้กันดูนะคะก็ ไปตั้งค่าแล้วก็ ตรงนี้ฮะตรงจอยเกมแล้วก็ตรงเนี้ย Spirit Control นะคะ ก็กดเปิดไว้ แล้วมันก็จะมาได้นี่นะครับ <coughs> บอกสำหรับคนที่ไม่รู้นะคะเพราะ คนที่รู้ก็คงรู้กันแบบนะรู้กันแทบจะทุกคนแล้วนะคะ มีแค่ 10% ที่ไม่รู้กันนะคะ 90% กันที่รู้แล้วนะคะ เพราะบางคนนี่ที่ไม่ค่อยภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้เขาก็ ไม่รู้นั่นเองนะคะ โอ้แหลกแหลกมากนะคะ หลังจากที่ไป อัปเดตอะไรหลายๆอย่าง ความจริงตัวผมเนี่ยอยาก เล่น Terraria นะ เดี๋ยวจะไปโหลดเอานะคะในโมโวจีเนีย เดี๋ยวจะมาเล่น Terraria ให้คุณผู้ชมหลายๆท่านได้ดูนะครับ ก็กี่นาทีแล้วเอ่ยใครรู้มั่ง ขุดตรงไหนอีกดี ใครมาขุดอ่ะเฮ้ยมีท็อตด้วยอ่ะ ใครมาขุดอ่ะตายแล้ว เฮ้ยใครมาขุดแหวะ วิน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวชี้โลบายแน่ๆ แล้วไอ้น้ำนี่มันก็บั๊กไม่หายตั้งแต่ที่ขุดลงมาครั้งแรกเลยนะฮะ สงสัยจะเป็นบั๊กที่ ตลอดกาล นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปก็ใกล้จบกันแล้วนะฮะเพราะเดี๋ยวต้องไปกินข้าวนั่นเอง <coughs> โอ้ยนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่สบายด้วยนี่ก็หยุดโรงเรียนนะฮะ หยุดโรงเรียนไปเพราะว่าคือผมไม่สบายนะฮะแล้วก็ ตอนนี้ปวดหัวอยู่นิดนึง เพราะก็จะเลิกถ่ายแล้วนะฮะ ก็ขุดกันอีกสักนิดเดี๋ยวเลิกถ่ายเอ้า แตกคามือเฮ้ย โอเคก็จบ เท่านี้ละกันนะฮะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เย้